ตัวใหม่สีแจ่มๆสีแดงตัวใหม่ Hopper Red นะครับ กับคันนี้ Triumph SpeedTwin 900 นะครับมากับเครื่อง Euro 5 มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพามาชมกับเลขไมล์ 4,900 กิโล รถมือเดียวนะครับ มาฟังเสียงเครื่องนุ่มๆกันก่อนเลย สาวก Triumph รู้กันดี มาเลขไมล์ 4,960 กิโล มีโหมด Rain โหมด Road นะครับปรับขับขี่ได้ เดี๋ยวผมปรับให้ดูก่อนนี่ Rain Road ครบครบสีแดงตัวใหม่ Hopper Red นะครับ นี่มีแซมตรงนี้ด้วยโคตรเท่เลย คอท่อใหม่เงาเงาใสๆ คันนี้โช้คแบบตัวใหม่แล้วนะครับ โช้คกลับหัวปั๊มเบรกหน้ามาดูนิดนึง Brembo M50 นะครับ นี่ แล้วก็จานเบรกหลัง 220 มิลครบครบสวยเลย Speed Twin 900 นะครับ กระเป๋าหนังซ้ายขวาเบิกใหม่จากศูนย์มาให้พร้อม rack ตรงรุ่นนะครับ สวยกริบเนียนๆยางหน้าหลังดอกเหลือๆมิชลินขนยังมีอยู่เลยนะครับ ใหม่จริงๆ คันนี้อยากให้ดูคอท่อ นี่ สีคอท่อจากโรงงานนะครับก็ต้องสีนี้นะ ใหม่ดูจากกาดหม้อน้ำเอาก็ได้นะครับ รับประกันไม่มีล้มชนหนัก100%เหมือนเดิมแน่นอน 100%ร้านเราการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มาฟังกันคันนี้ 329,000 บาทเท่านั้น เพื่อนๆ คนไหนถูกใจแนะนำให้โทรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ